ช่วง Movie Guru Focus
สนับสนุนโดย Santa Fe
มาอยู่กันนะครับกับ
ใช่ครับ
Movie Guru ของเราในช่วง Movie Guru Focus ของเรากันแล้วนะครับ Focus ของเราในวันนี้เนี่ยนะครับมาอยู่ที่ภาพยนตร์จากเกาหลีใต้ครับที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ
อืม
เรื่อง A Normal Family นั่นเองนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นผลงานล่าสุดเลยนะครับของผู้กำกับอย่างฮอจินโฮนะครับซึ่งได้นำเอานิยายขายดีนะครับที่ชื่อว่า
โอ้ อืม
The Dinner ของ Herman Koch เนี่ยนะครับมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์
อ๋อ
แต่ว่าการทำในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเป็นเวอร์ชันที่ สี่ เข้าไปแล้ว
หนังเรื่องนี้ฉบับเกาหลีโดยบารมีขององค์ประกอบที่โดดเด่นทั้งเนื้อหาและการแสดงของนักแสดงบวกกับผู้กำกับระดับชั้นครูเลยเนี่ยจึงทำให้หนังเรื่องนี้เดินทางไปสู่การฉายในรอบปฐมทัศน์โลกของเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโทรอนโตครั้งที่ สี่สิบแปด เมื่อกลางเดือนกันยายนนี้เองนะครับหลังจากผลสำเร็จครั้งนี้ก็ถูกเชื้อเชิญไปอีก สิบเก้า เทศกาลทั่วโลก
เรื่องราวเนี่ยนะครับน่าสนใจมากเพราะว่าคือเป็นครอบครัวที่เขามานั่งทานข้าวกันอยู่พี่น้อง
ครับ อืม
แล้วก็อยู่ดีๆนะครับเขาก็เกิดเปิดกล้องวงจรปิด
โอ้
ไปดูที่บ้าน ปรากฏว่าภาพที่เห็นคือลูกๆของเขาเนี่ยกำลังก่ออาชญากรรม มันก็เลยทำให้บนโต๊ะนั้นต้องตัดสินใจแล้วล่ะ จะจัดการกับเรื่องราวนี้ยังไง เอาเป็นว่าเราไปชมตัวอย่างของเขากันดีกว่านะครับ เพราะว่าน่าสนใจมากกับภาพยนตร์เรื่อง A Normal Family ในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ
용건부터 말해봐.
의견 좀 들으려고요. 애들 일에 대해서. 요즘 무슨 폭행 동영상이라고 뉴스에도 나왔어.
양시호! 이건 너 맞아, 아니야?
아빠가 보기엔 죄가 될 것 같아? 아니면 죄가 안 되게 할 수도 있을 것 같아?
잘 나가는 변호사 딸이 살인자 되면 곤란하시다.
책임지는 거 애들한테만 해당되는 거 아니야.
너 아니야. 나 혜윤이가 무서워지려고 해. 미친.
내가 너한테 거짓말 할 거라고 생각하니?
คุณผู้ชมครับชายครับในช่วง Movie Guru Focus ของเราเราอยากจะชวนคอหนังเดินทางย้อนเวลากลับไปสู่ Middle Earth ซึ่งครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยเนี่ยจะมีการนำเอา Extended Edition มาฉายบนจอยักษ์ หลายคนเนี่ยเคยดูฉบับนี้แล้วใน Blu-ray กับ ดี วี ดี แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขา blow สัดส่วนของหนังให้สามารถดูได้บนจอยักษ์อย่างเต็มอิ่มแต่ต้องกินให้อิ่มนะครับ และต้องนอนให้พอ เพราะความยาวมันยาวมาก
ครับจริงครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ The Lord of the Ring The Fellowship of the Ring เนี่ยนะครับฉายครั้งแรกเลยเนี่ยในปี สองพันหนึ่ง นั่นเองนะครับ ตอนนั้นเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์เลยจริง ๆ เพราะว่าสามารถที่จะสร้างรายได้นะครับสูงถึง แปดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลกกันเลยทีเดียว ในปี สองพันเจ็ด เนี่ยนะครับทาง American Film Institute ก็เลือกให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งใน ร้อย ภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์อเมริกันเลยทีเดียวครับ
แต่ตอนนี้พวกเรามีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากกันนะครับ ไปทบทวนความทรงจำและเข้าไปในโรงเพื่อดูว่า เอ๊ะ ฉากมันต่างกันยังไงกับไอ้ความยาวใหม่ สาม ชั่วโมง ยี่สิบแปด นาทีครับ ไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Focus ครับ
Evil is stirring in Mordor. The ring has awoken. Sauron needs only this ring to cover all the lands of darkness.
What must I do?
The ring must be destroyed.
Cast back into the fires of Mount Doom.
I know what hunts you. They're coming.
They will find the ring and kill the one who carries it.
You have my sword.
My bow.
And my axe.
You carry the fate of us all, little one.
This task was appointed to you, and if you do not find a way, no one will.
Let us hope that our presence may go unnoticed. They are coming.
We must turn back! No! You shall not pass!
You will face evil, and you will defeat it. Even the smallest person can change the course of the future.
I'm glad you're with me.
ยังอยู่กันต่อครับในช่วง
ใช่ครับ
Movie Guru Focus ของเรานะครับมาโฟกัสกันกับภาพยนตร์เรื่องนี้กันต่อครับ ต่อจากเมื่อกี้นี้เลยนะครับ เราก็จะมาต่อกันกับ The Lord of the Ring The Two Towers นั่นเองนะครับ ซึ่งภาคนี้เป็นภาคที่ สอง นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ สร้างปรากฏการณ์อีกแล้วครับ เพราะว่าตอนที่ฉายในปี สองพันสอง เนี่ยนะครับสามารถที่จะทำรายได้ไปมากถึง เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลกกันเลยทีเดียว และไม่เกินความคาดหมายครับเข้าชิงแทบจะทุกรางวัลรับมาแล้วก็แทบจะทุกรางวัลเช่นเดียวกันครับ
เขาบอกว่าฉบับ Extended Edition เนี่ยความยาวทั้งหมด สาม ชั่วโมง สี่สิบสี่ นาที
เพิ่มอีก
ซึ่งมากกว่า Extended Edition ของ The Lord of the Rings The Fellowship of the Ring นั้นไปสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ยังไงก็ตามเหมือนเดิมครับ กินให้อิ่ม นอนให้หลับ เพราะว่าต้องไป ใช้สมาธิดูดีๆ ว่าเอ๊ะมีฉากอะไรเพิ่มเข้ามาเป็นฟุตอะไรพิเศษ แล้วดูบนจอยักษ์นั้นจะเป็นเช่นไร แต่ตอนนี้เราอุ่นเครื่องในการพาคุณผู้ชมไปพบกับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง The Lord of the Rings The Two Towers เป็นการเรียกน้ำย่อยกันในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ
What business does an elf, a man, and a dwarf have in the Riddermark? Speak quickly!
We track a band of Uruk-hai westward across the plain. They've taken two of our friends captive.
Look for your friends, but do not trust to hope. It has forsaken these lands.
It cannot be.
I come back to you now, at the turn of the tide. Sauron's forces have begun their attack. He is using Saruman to destroy your people.
They were unarmed. They had no warning.
This is but a taste of the terror that Saruman will unleash. You must fight.
I will not risk open war. Open war is upon you, whether you would risk it or not.
A new power is rising. Its victory is at hand.
It is an army bred for a single purpose, to destroy the world of men.
There will be no dawn for men.
It's the ring. Frodo! It's taking hold of you.
You have the gift of foresight. Tell me what you have seen.
He is not coming back. The defenses have to hold.
They will hold.
There is nothing for you here. Only death.
There is still hope.
ผู้ชมครับชายครับ ถ้ายังไม่อิ่มกับตัวอย่างที่เรานำเสนอไปนะครับ เราสองคนนั้นจับตามองตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องใหม่เรื่องนี้กันอยู่ครับ
เราได้เตรียมเอาตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมกันแล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ
夏休みの学校で起きた不可解な事件。
この学校ってさ、さんじゅうねんくらい前にも飛び降り事故があったんだ。
あの子だよ、あの子。あの子って誰？まさかあんたも見ちゃったの？
大輝くん、今誰かと一緒にいる？
いるよ。いないはずの生徒が巻き起こす恐怖。
あなたはもう死んでるの。
あの子に見つかると。
だよ。
あの子はだーれ？
สนับสนุนโดย Santa Fe ช่วง Movie Guru Spotlight สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing
ผู้ชมครับชายครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Movie Guru กับเราสองคนนะครับ และนี่คือช่วง Movie Guru Spotlight ของเรา Spotlight ของเราแน่นอนครับ ยังส่องมาที่ภาพยนตร์เรื่อง Red One หนึ่งในผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้คือฮิรัมกาเซีย เขาบอกว่ามันเป็นความใฝ่ฝันของเขานานมากแล้วว่าวันหนึ่งจะต้องทำหนังแนวคริสต์มาสสุดมันที่ผสมผสานเรื่องราวของเทศกาลเรื่องราวของแอคชั่นที่ non-stop แต่ในเวลาเดียวกันมีความอบอุ่นหัวใจและมีอารมณ์ขันครับ
ส่วนทางด้านอีกหนึ่งผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือดเวย์นจอห์นสันนั่นเองนะครับซึ่งแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเขาบอกเลยนะครับว่าหนึ่งในความประทับใจของเขาในในการชมภาพยนตร์ก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นหนังคลาสสิกต่างๆนะครับซึ่งเกี่ยวกับคริสต์มาสเกี่ยวกับเทศกาลต่างๆ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Miracle on thirty-fourth Street นะครับ It's a Wonderful Life Elf หรือว่า Bad Santa เป็นภาพยนตร์แนวที่เขาชอบมากๆ
อืม
เพราะว่ามันเหมือนเป็นการพาเขา
โอ้
กลับเข้าไปสู่บรรยากาศความความอบอุ่นที่ได้อยู่กับเพื่อนได้อยู่กับครอบครัว มันไม่มีอะไรที่จะมาเทียบกับการได้ดูภาพยนตร์ดีๆ หรือว่าสร้างบรรยากาศด้วยกันร่วมกับครอบครัวที่เรารักอย่างอบอุ่นนั่นเองนะครับ
แน่นอนครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เรามีเบื้องลึกเบื้องหลังมาฝากกันจากเราสองคนนะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Red One ไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ
We got snowmen!
That was so disturbing.
With Red One, our intention was to make a Christmas movie that if you watched it on the big screen, you would be swept away, mesmerized. You would be like, what an experience.
Hmm. Interesting. My turn!
This is exactly what we can offer. A reason to go to the movies again with your friends, with your family.
Evening, ladies. What are you so excited about? Of course, your boyfriend's here. The scope of it is just amazing.
The whole idea of going to the theater, it's about the magic, and you don't forget those moments.
Things are about to get real. Cover us.
ยังอยู่กันต่อนะครับในช่วง Movie Guru Spotlight ของเรานะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเราจะมาส่อง Spotlight ให้กับภาพยนตร์เรื่อง Endpresso ปณิธานหวานน้อยนั่นเองนะครับ เราต้องมาต้อนรับนะครับความน่ารักของคู่พระนางสองคนนี้นั่นก็คือนิวแล้วก็เมเบิลนั่นเองนะครับ
และนี่คือผลงานการกำกับการแสดงของเสนาเพชรนะครับที่เรารู้จักกันดี หรือว่าชื่อคุณพุทธิพงศ์พรหมสาขาณสกลนครนะครับเขาเป็นผู้กำกับที่สร้างปรากฏการณ์มาแล้วกับภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็ก ๆ ที่เรียกว่ารักนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นบุรุษที่มีsignature ภาพยนตร์แนว romantic comedy ความอบอุ่นนะครับ แต่ตอนนี้เรามีเบื้องลึกเบื้องหลังภาพยนตร์เรื่อง Endpresso ปณิธานหวานน้อยมาฝากกันนะครับในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ
ผู้หญิงเนี่ยพอเริ่มทำงานเนี่ยเขาจะมองหาความสำเร็จ ผู้ชายเนี่ยเริ่มทำงานเขาจะเริ่มหาความสุขให้กับชีวิตคู่ ฉะนั้นสิ่งที่ผู้ชายทำให้ผู้หญิง ผู้หญิงรู้สึกว่ามันเยอะไปทำไมไม่เอาเวลาไปทำงานอย่างอื่น มันเลยมีความย้อนแย้งที่มันขนานกันไปหน่อยหนึ่งระหว่างเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดเนี่ยเขากลับได้เจอเรื่องราวบางอย่างที่มัน inform เขามัน educate เขามันบอกเขาว่าการค้นหาตัวตนของคนคนหนึ่งกับค้นหาตัวตนของความรู้สึกกับความรักมันมันคืออะไรอะ
มันคือความ contrast กันระหว่างพระเอกกับนางเอกที่แบบพระเอกคือแบบมีความแบบรักมากรู้สึกอยากจะดูแลเขาส่วนนางเอก มีความรู้สึกเหมือนแบบเอ้ยอยากเข้ามาอึดอัดยิ่งเข้ามายิ่งทำให้แบบ space ฉันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นความ contrast ของระหว่างแบบทั้งสองคน
ค่อนข้าง introvert เพราะรู้สึกว่าแบบ ไม่ได้อยากรบกวนใคร แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีไม่ได้มีใครเข้าใจเรา เขาจะรู้สึกว่าต้นไม้คือเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาแบบเขามีอะไรเขาก็จะเล่ากับต้นไม้ ไม่มีใครที่จะเข้าใจเขาเท่าตัวเขาแล้วก็เพื่อนรักของเขา
ค่ะฝากด้วยนะคะ Endpresso ค่ะปณิธานหวานน้อยนะคะ หนังรักของคนที่ไม่อยากมีความรักค่ะ
ไปดูหนัง romantic comedy ที่ อยากให้ท่านประทับใจกับคู่พระเอกนางเอก และตัวละครรายล้อมว่าสร้างความสุขสนานแค่ไหน แล้วก็สถานที่ที่น่าท่องเที่ยวมีอะไรบ้างนะครับ
มีธรรมชาติของประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีวิวมีอะไรที่แบบภาพสวยครับผมก็อยากให้ทุกคนมาดูกันนะครับผมกับ Endpresso ครับปณิธานหวานน้อยครับ
ฉันไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ ไม่มีอะไรให้พักพิง
ความรักที่แท้จริงมันมีพลังในตัวมันเอง ถ้าเกิดเรามอบให้ใครสักคน สักวันหนึ่งเขาต้องสัมผัสได้ครับว่า ความรักที่เรามอบให้เนี่ย มันจริงใจแค่ไหน
เพียงคุ้มครองเธอจากสิ่ง
พี่ถามจริงๆเหอะ เราเหนื่อยไหมล่ะ
ผมมีคำตอบบางอย่างที่อยากจะได้จากโอครับ
แต่จะเป็นหลังคาให้ทุกเวลาที่เธอเหนื่อยล้า
สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing
Santa Claus has been kidnapped?
We're gonna find him. Grab a car. We're gearing up.
Red One เจ็ด พฤศจิกายนนี้ในรูปแบบ IMAX โฟร์ ดี เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี Sigma Cine Stadium และในโรงภาพยนตร์
We have faced down death, famine, war to hold these lands together.
ห้า ธันวาคม
You do not command the loyalty you think you do.
Brothers of Rohan, arise!
ประวัติศาสตร์
We have to get our people out.
สู่ตำนาน
Don't give up. You're stronger than I knew. Rohan!
The Lord of the Rings ศึกแห่งโรฮีริม ห้า ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น